เรื่องของคน เรื่องของงาน พบกับเรา HR Story สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ HR Story รายการเสียงตามสายของสายงานทรัพยากรบุคคล โดยดิฉัน อัมพิกาชูโชติจากส่วนส่งเสริมความผูกพัน เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้ว คุณสุพงษ์เฉลิมวงศ์วิวัฒน์หรือพี่พงษ์ของเรานะคะ ก็ได้มาให้ความรู้กับพวกเราเกี่ยวกับวิธีการคำนวณภาษีทอดแรกของเงินตอบแทนพิเศษ และรายละเอียดการหักหนี้ รวมถึงการคำนวณภาษีสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการ ในสัปดาห์นี้เรามาติดตามสาระดีๆเกี่ยวกับเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือเงินบำเหน็จกันต่อเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่พงษ์
สวัสดีครับ
มีเพื่อนๆพนักงานสงสัยกันเข้ามามากเลยนะคะว่า เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่าเงินบำเหน็จเนี่ยทำไมพนักงานบางท่านเป็นเงินบำเหน็จ แต่พนักงานบางท่านเป็นเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพคะรบกวนพี่พงษ์เล่าถึงที่มาที่ไปของเงินกองทุนทั้งสองแบบให้เพื่อนๆเข้าใจอย่างชัดเจนสักนิดนะคะ
เมื่อก่อนปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ พนักงานเมื่อพ้นสภาพไม่ว่าจะลาออกหรือเกษียณอายุจะได้รับเงินบำเหน็จ ซึ่งตั้งแต่ปี สองห้าสี่ศูนย์ เป็นต้นมา มีการจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพขึ้นมานะครับ เมื่อพนักงานสมัครเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้ว จะมีการโอนเงินบำเหน็จไปยังกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เมื่อพนักงานลาออกหรือเกษียณอายุ จะได้รับเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สำหรับพนักงานที่ยังไม่ได้สมัครเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเมื่อลาออกหรือเกษียณอายุก็จะยังได้รับเงินบำเหน็จเช่นเดิมครับ
เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่าเงินบำเหน็จมีวิธีการคำนวณเงินอย่างไรบ้างคะถ้าเราเป็นเพื่อนพนักงานที่สนใจเข้าร่วมโครงการค่ะ
ครับ เงินกองทุนสำหรับพนักงานก็จะมีสองประเภทนะครับ ประเภทแรกก็จะเป็นเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ประเภทที่สองก็จะเป็นเงินบำเหน็จพนักงานจะต้องเป็นสมาชิกกองทุนใดกองทุนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งถ้าเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ จะคำนวณเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เช่น ถ้าเข้าร่วมโครงการ Early หนึ่งมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ก็จะใช้วันที่หนึ่งมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เป็นวันคำนวณจำนวนหน่วยครับ สำหรับพนักงานที่มีอายุตัวตั้งแต่ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป และมีอายุสมาชิกไม่น้อยกว่า ห้า ปี เมื่อออกจากงาน เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพจะได้รับการยกเว้นภาษีทั้งจำนวน ก็คือไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองครับ
แล้วเงินกองทุนบำเหน็จสำหรับเพื่อนพนักงานที่โอนมาจาก ที โอ ที จะมีวิธีการคำนวณอย่างไรบ้างคะ
ครับ เงินกองทุนบำเหน็จสำหรับพนักงานที่โอนมาจากบมจ. ที โอ ที นะครับ จะมีวิธีการคำนวณออกเป็นสองช่วง ช่วงแรกจะนับอายุงานตั้งแต่วันบรรจุไปจนถึง สามสิบ กันยายน สองห้าสี่แปด คูณด้วยเงินเดือนณวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าสี่แปด ก็จะเป็นบำเหน็จช่วงที่หนึ่ง สำหรับช่วงที่สอง จะเริ่มนับอายุงานตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้า สี่แปด ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด คูณด้วยเงินเดือนณวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด จะเป็นเงินบำเหน็จช่วงที่สอง จะต้องนำเงินบำเหน็จทั้งสองช่วงมารวมกัน ก็จะเป็นเงินบำเหน็จทั้งหมดที่ได้รับ สำหรับเงินบำเหน็จนั้นจะต้องเสียภาษีทั้งจำนวน จะไม่มีการยกเว้นภาษีนะครับ
แล้วเงินกองทุนบำเหน็จสำหรับเพื่อนพนักงานที่โอนมาจากกสทโทรคมนาคมล่ะคะ มีวิธีการคำนวณแบบไหนคะ
สำหรับพนักงานที่โอนมาจากบมจ.กสท.โทรคมนาคมนะครับ จะคำนวณเงินบำเหน็จก็คือเงินเดือนคูณอายุงานที่เป็นเดือนหารด้วย สิบสอง โดยนับอายุงานตั้งแต่วันบรรจุไปจนถึงวันพ้นสภาพ เงินบำเหน็จต้องเสียภาษีทั้งจำนวน โดยคำนวณภาษีแบบเงินได้ที่นายจ้างจ่ายให้ครั้งเดียวเพราะเหตุออกจากงาน โดยไม่ไปรวมกับเงินได้อื่น
แล้วก็มาถึงหัวข้อที่เพื่อนๆพนักงานสนใจมากที่สุด รวมถึงตัวดิฉันเองที่ไม่เคยมีใครอธิบายให้ฟังอย่างชัดเจนมาก่อนนะคะ นั่นก็คือเรื่องของเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และการรับเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแบบแบ่งเป็นงวดค่ะ
ครับ กรณีคงเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ สำหรับพนักงานที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป และมีอายุสมาชิกไม่น้อยกว่า ห้า ปี พนักงานสามารถคงเงินไว้ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพได้ แต่ก็จะไม่ได้รับภาษีทอดแรกของเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เนื่องจากได้รับการยกเว้นไม่เสียภาษี กรณีคงเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สำหรับสมาชิกที่มีอายุยังไม่ถึง ห้าสิบห้า ปี หรืออายุสมาชิกน้อยกว่า ห้า ปีเงินกองทุนที่ได้รับจะต้องเสียภาษี ซึ่งนายจ้างออกภาษีทอดแรกให้โดยส่วนใหญ่ จากการคำนวณภาษีในปีที่ผ่านๆมา กรณีพนักงานที่เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้ว อายุตัวไม่ยังไม่ถึง ห้าสิบห้า ปี จะต้องเสียภาษี ภาษีที่คำนวณได้จากการเข้าร่วมโครงการจะเป็นเงินจำนวนที่มากพอสมควร ดังนั้นสำหรับพนักงานที่อายุสมาชิกน้อยกว่า ห้า ปี หรืออายุยังไม่ถึง ห้าสิบห้า ปี เช่นอายุ ห้าสิบสี่ ปี หรือ ห้าสิบสาม ปี จะแนะนำให้คงเงินในส่วนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไว้ก่อน เพื่อให้อายุครบ ห้าสิบห้า ปี และมีอายุสมาชิกครบ ห้า ปี จะทำให้เงินกองทุนได้รับการยกเว้นภาษี และจะทำให้การคำนวณภาษีจากการเข้าร่วมโครงการน้อยลงไปมากพอสมควร หลังจากนั้นเมื่อพนักงานอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ก็สามารถมารับเงินกองทุนออกได้ทั้งจำนวน หรือจะขอรับเงินเป็นงวดก็ได้ จะไม่มีประเด็นเรื่องของภาษี สำหรับพนักงานที่เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ บมจ.โทรคมนาคมแห่งชาติ เพื่อนพนักงานกสท.ซึ่งจดทะเบียนแล้ว เมื่อคงเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไว้ให้อายุครบ ห้าสิบห้า ปี หรือคงไว้ให้อายุกองทุนไม่น้อยกว่า ห้า ปี เมื่อครบตามข้อบังคับแล้ว ต้องขอรับเงินกองทุนทั้งจำนวนไม่สามารถแบ่งรับเป็นงวดได้นะครับ
ค่ะ แล้วหลังจากที่พนักงานคงเงินกองทุนเอาไว้จนครบ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วล่ะคะ แต่ว่าต้องการที่จะนำเงินออกมาเนี่ย พนักงานจะต้องทำอย่างไรบ้างคะ
สำหรับสมาชิกที่โอนมาจากบมจ. ที โอ ที นะครับ กรณีที่พนักงานคงเงินกองทุนไว้เมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปี และมีอายุสมาชิกมากกว่า ห้า ปี ต้องการขอรับเงินกองทุน พนักงานสามารถขอรับเมื่อระยะเวลาผ่านไป ต้องการมารับเงินกองทุนออก โดยจะรับออกทั้งหมด หรือขอรับเป็นงวดๆก็ได้ สำหรับสมาชิกที่จะรับเงินกองทุนออกทั้งหมด จะต้องยื่นแบบกจทสิบเอ็ด โดยกองทุนจะใช้วันคำนวณจำนวนหน่วย หรือตัดยอดทุกวันทำการสุดท้ายของสัปดาห์ที่ท่านมายื่น หลังจากนั้นการนับจะนับไปอีกประมาณ สอง สัปดาห์ เงินก็จะโอนเข้าบัญชีของพนักงานที่ได้แจ้งไว้ครับ สำหรับสมาชิกที่จะขอรับเงินกองทุนเป็นงวด สมาชิกสามารถเลือกรับเป็นงวดงวดได้ดังนี้ ก็คือทุกเดือน ทุกสามเดือน ทุกหกเดือน หรือทุกสิบสองเดือน จำนวนเงินที่ขอรับขั้นต่ำงวดละ หนึ่งหมื่น บาท พนักงานสามารถเปลี่ยนแปลงจำนวนเงินหรือจำนวนงวด สามารถทำได้โดยการยื่นแบบกจทสิบ ก่อนวันที่ สิบห้า ของแต่ละเดือน โดยจะใช้วันคำนวณจำนวนหน่วยหรือตัดยอดณวันสิ้นเดือน หลังจากนั้นนับไปอีกประมาณ สอง สัปดาห์ เงินจำนวนงวดที่ขอรับในแต่ละงวดก็จะโอนเข้าบัญชีครับ สำหรับพนักงานที่โอนมาจากบมจ.กสทโทรคมนาคมนะครับ กรณีที่พนักงานอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป และอายุกองทุนไม่น้อยกว่า ห้า ปี สามารถยกเลิกการคงเงิน และขอรับเงินทั้งหมดหรือขอรับเป็นงวดได้ โดยขอรับเป็นงวดได้ดังนี้นะครับ โดยเลือกรับเป็นรายเดือน รายสามเดือน รายหกเดือน หรือรายปี ซึ่งเงินที่ขอรับแต่ละงวดต้องไม่ต่ำกว่างวดละ หนึ่งหมื่น บาท การขอรับเงินเป็นงวดจะทำการคำนวณจำนวนหน่วยหรือตัดยอดทุกวันทำการสุดท้ายของสัปดาห์แรกของเดือน โดยยื่นแบบกสล เอ็น ที กสทสิบสี่ และกสล เอ็น ที กสทสิบ สำหรับพนักงานที่รับเงินกองทุนเป็นงวด ต้องการรับเงินกองทุนออกทั้งหมด จะต้องยื่นแบบกสล เอ็น ที กสทสิบห้า ครับ กรณีที่พนักงานอายุน้อยกว่า ห้าสิบห้า ปี หรืออายุกองทุนน้อยกว่า ห้า ปี ถ้าคงเงินไว้แล้วครบตามเงื่อนไข ก็คือมีอายุตั้งแต่ ห้าสิบห้า ปี และอายุกองทุน ห้า ปีขึ้นไป ต้องรับเงินกองทุนออกทั้งหมด ไม่สามารถรับเงินเป็นงวดได้ โดยยื่นแบบกสล เอ็น ที กสทสิบสี่ ครับ การรับเงินออกจากกองทุนทั้งหมด การคำนวณหน่วย ใช้วันทำการสุดท้ายของสัปดาห์ เป็นวันคำนวณหน่วย และจะได้รับเงินประมาณ สอง สัปดาห์ โดยยื่นแบบตามที่กองทุนกำหนด หรือติดต่อโดยตรงได้ที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ หก หก ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ สามสองหนึ่งสอง พนักงานควรดาวน์โหลดแบบฟอร์ม กสล เอ็น ที กสทสิบ กสล เอ็น ที กสทสิบสี่ และแบบกสล เอ็น ที กสทสิบห้า ครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนพนักงานที่โอนย้ายมาจาก ที โอ ที นะคะ ควรดาวน์โหลดแบบฟอร์ม กชทสิบ ซึ่งเป็นแบบฟอร์มการนำเงินกองทุนออกมาบางส่วน และดาวน์โหลดแบบฟอร์ม กชทสิบเอ็ด ซึ่งเป็นแบบฟอร์มการนำเงินกองทุนออกมาทั้งหมด ควรจะนำออกมาเก็บไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นพนักงานกันเลยดีกว่าค่ะ ทั้งนี้มันเป็นความสะดวกสำหรับพวกเรานะคะ กรณีที่เราต้องการนำเงินกองทุนออกมาใช้หลังจากที่เราพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานไปแล้วค่ะ เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของการส่งหนังสือรับรองภาษี รวมทั้งรายละเอียดของเงินต่างๆที่ได้รับค่ะพี่พงษ์เป็นอย่างไรบ้างคะ
พนักงานที่เข้าร่วมโครงการนะครับ เมื่อมีการโอนเงินเข้าบัญชีให้ท่านเรียบร้อยแล้ว จะมีการแจ้งโดยผ่าน เอส เอ็ม เอส เข้าเบอร์โทรศัพท์มือถือที่พนักงานได้แจ้งเอาไว้ เมื่อตอนที่สมัครเข้าร่วมโครงการนะครับ พร้อมรายละเอียดที่จะได้รับและรายการหักต่างๆ เช่น รายละเอียดของภาษี รายละเอียดการหักหนี้ต่างๆ เป็นต้น การจ่ายเงินงวดที่สอง ก็จะแจ้งผ่าน เอส เอ็ม เอส เช่นกันเมื่อมีการโอนเงินเข้าบัญชีของท่านในเดือนมกราคมของปีถัดไป พร้อมรายละเอียดการหักเงินต่างๆ เช่นเดียวกันครับ สำหรับหนังสือรับรองภาษีที่ท่านจะต้องไปยื่นกรมสรรพากรประจำปีในเดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคม ทางส่วนปฏิบัติการค่าตอบแทนจะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส เช่นเดียวกัน จะมีลิงก์ให้ท่านเข้าไปกด ท่านก็จะสามารถพิมพ์หนังสือรับรองภาษี ห้าสิบ ทวีออกมา หรือสามารถแนบเป็นไฟล์ยื่นให้กับกรมสรรพากรได้ กรณีที่ยื่นผ่านอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าพนักงานท่านใดที่ยื่น paper ก็สามารถปริ้นแนบได้ โดยจะส่งให้ภายในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีครับ
ค่ะ แสดงว่าเพื่อนๆ จะต้องแจ้งเบอร์มือถือของตนเองที่เราคาดว่าจะใช้งานต่อไปในอนาคตนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้เบอร์มือถือของส่วนงานค่ะ เพราะเมื่อเพื่อนๆ พ้นสภาพจากการเป็นพนักงานแล้ว เลขหมายโทรศัพท์มือถือเหล่านั้นก็จะถูกเรียกคืนทั้งหมดค่ะ แนะนำว่าเพื่อนๆควรใช้เบอร์มือถือของเราเองดีที่สุดค่ะ เพราะสะดวกในการแจ้งข่าวสารเรื่องเงินเงินทองทองของเรานะคะ แต่ในกรณีที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเรา แนะนำว่าให้เรารีบแจ้งส่วนปฏิบัติการค่าตอบแทน ฝ่ายบริการทรัพยากรบุคคลให้ทราบโดยเร็วที่สุดค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อผลประโยชน์ของเพื่อนๆเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้ เพื่อนๆมีความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการคำนวณเงินตอบแทนในแต่ละรายการ รวมถึงวิธีการคำนวณภาษีสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการ การคำนวณภาษีทอดแรกของเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือเงินบำเหน็จรวมถึงหลักเกณฑ์การคงเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ การรับเงินกองทุนแบบเป็นงวดๆ เพื่อนๆมีความรู้เพิ่มเติมขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นไหมคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากการนำเสนอสาระดีๆจากทางรายการของเราเป็นอย่างดีค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนำความรู้ที่ได้นี้กลับไปลองคำนวณเงินของเรากันนะคะ จะได้นำข้อมูลที่ได้มาใช้ประกอบการตัดสินใจได้อย่างถูกต้องค่ะ ทางสายงานทรัพยากรบุคคลจะนำรายละเอียดข้อมูลโครงการร่วมใจจากองค์กรมาเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตและทางแผ่นข่าว เอช อาร์ News เร็วๆนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดของโครงการได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ สาม เจ็ด และ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ เก้า สาม ค่ะ ทางรายการต้องขอขอบพระคุณพี่พงษ์หรือคุณสุพงษ์เฉลิมวงศ์วิวัฒน์เป็นอย่างมากนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ หวังว่าโอกาสหน้าพี่พงษ์จะให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของทางรายการของเราอีกนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ดิฉันอภิกาชูโชติและคุณสุพงษ์เฉลิมวงศ์วิวัฒน์และทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกับรายการ เอช อาร์ Story ได้ใหม่ ทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบนาฬิกา และเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง do กับ don't ในแบบฉบับของ เอ็น ที เรา เรามาเริ่มกันนะครับ อ้าว ไป
เราจะกล่าวถึงค่านิยมที่มันคือตัวตนของพวกเรา เอ็น ที ค่านิยมเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญเป็นรากฐานแนวทางของพวกเรา เอ็น ที หรือพฤติกรรมที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์
ก็ดู don't ไงพี่
ดูคือดีและทันสมัยส่วน don't ท่องไว้ต้องไม่ทำและไม่ควรมี
ดู ทำทันที don't ห้ามทำ ดู ทำนะ don't อย่านะครับ
ไอ แอม เอ็น ที พูดถึง I Innovation ส่งเสริมนวัตกรรมที่นำสมัย ดูคือ I ที่ต้องสนใจเรียนรู้ฝักใฝ่ในเทคโนโลยี เปิดใจยอมรับกับสิ่งใหม่ ประยุกต์มาใช้กับงานที่มี ส่วนโดยไม่พัฒนาและปิดกั้นและเมินซับและกดดันมันไม่ดีเลยนะนี่ Agility ตัว A ปรับตัวไวจะยึดติดไปทำไมกับสิ่งเดิมๆที่มี ดูคือต้องร่วมแรงร่วมใจและพร้อมเดินก้าวไปในสถานการณ์ตอนนี้แสวงหาและสร้างโอกาสถ้าเป็น don't คุณจะพลาดโอกาสที่ดีๆไม่ปิดกั้นความคิดน้องรุ่นใหม่เพราะถ้าปิดกั้นเอาไว้จะกลายเป็น don't ทันที
ดู ทำทันที don't ห้ามทำ ดู ทำนะ don't อย่านะครับ
ไอ แอม เอ็น ที Momentum คิดใหญ่ทำใหญ่ทำธุรกิจใหม่ๆให้ก้าวไปข้างหน้า ดูเป้าหมายให้ถึงความสำเร็จมีความคิดเด็ดๆก็เอาไปพัฒนา อย่าขัดขวางต่อต้านสิ่งใหม่จะโดนไปทำไมมันไม่ได้อะไรนะ จับมือกันสร้างพลังบวกแล้วพาพวกพวกไปสู่เส้นชัยกันจ้า ตัว N Nation Oriented สร้างคุณค่าให้ประเทศให้มุ่งไปข้างหน้า ใช้ทรัพย์อย่างรู้คุณค่า ประโยชน์ต้องมากิจกรรมต้องดี เริ่มกันดูโทรคมและดิจิทัลให้ดีขึ้นไม่ดอนจนขวางทางนี้ โทรคมดิจิทัลที่ดีเสริมคุณภาพชีวีสู่สังคมเรา ทำงานด้วยความเป็นมืออาชีพคือซื่อสัตย์สุจริตพึ่งพาวางใจได้ ปฏิบัติและมีความซื่อตรงเท่าเทียมกันทุกคนไม่มีแบบเป็นสองสาย รักษาคำมั่นสัญญาอย่าเพิกเฉยต่อลูกค้าโดยมันจะทำลาย ดูกับโดนแล้วต้องคิดไว้ในใจ ว่าโดนคือไม่ส่วนดูคือทำทันที ดู
ทำทันที Don't ห้ามทำนะ
ดู ทำทันทีเลย
Don't อย่านะครับ
I am N T.